ของยายไปอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า
ไม่ดูสิมันจะรัก เพื่อนแล้วนั่น
สวัสดีค่ะป้าลุงก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้ดูผักของยายมันเหยียบหมดแล้วนั่น
เหยียบก็ช่างมันเดี๋ยวแม่ตีมัน พี่น้องจ้าเบิ่งถั่วพูคุณยาย ถั่วพูคุณยายดกมากเลย
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลไม่ดูสิมันดูตรงนู้นด้วยนะ
เออ ไม่เป็นไรหรอกเบิ่งถั่วพูคุณยายพี่น้องจ๋า มีแต่ลูกใหญ่ๆสงสัยมื้อนี้คุณยายบ่ได้เก็บ เพราะว่าน้าแป้งเกี่ยวข้าวบ่ได้เก็บของให้คุณยาย คุณยายก็เลยไม่มีเวลาเก็บ อ๋อ มีแต่หน่วยใหญ่ๆอันนี้เสือห้อยตรงลูกต้นเลนอยู่
ต้นเลนต้นเลนต้นเลน
<laughs> ต้นเลนต้นเลน
ต้นเลน
ส้มสวนพี่น้องจ้า
ไม่ดูสีสวยมันสายมาก ไม่ดูดอกไม้
พ่อเก็บแล้วได้อันนี้ฮะ หน่วยบักใหญ่นึงละ แต่ไม่มีใครกิน นลินกินไหมลูก
กิน
กินกับอะไร
กับอันนี้
กับส้มตำเหรอ
กับส้มตำ
แปลงผักพี่น้องจ้า
กินกับส้มตำหรอกมันจะเผ็ด
เออ
มันจะเผ็ดกินกับต้ม กุ้งนี่แหละ
นั่นเหรอ
แม่หนูเจอมาแล้ว
ถือเอาไม้ด้วยไป
เอาไว้
ไปดูมะละกอ
ตีหมา เอาไว้ตีหมาแปะแปะ เอาไว้ตีหมาแปะแปะ
ส้มสวนยามแมลงพี่น้องจ้าเมื่อนี้บริเก็บบรรยากาศเลยเกี่ยวข้าวหอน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  หอนจะเป็นอันอื่น
ก้อนหินหยุด ก้อนไม่ทัน
โอ้ย ขนาดนี้ยังหอนเลย
สีสวนคุณยายมีที่ตมด้วย
อ้าวสวนคุณยายก็ต้องมีขี้ตมไงคะ
ล้างล้าง
มาลงมา อ้าวกบกระโดด
ฮะ
หญ้าแพรกคุณยายงามงาม
ฮะ กบกระโดดเหรอ
อืม
ไหนอ่ะ
นู่นไงมันกระโดดลงน้ำกบกระโดดลงน้ำจำแจม
ไหนอ่ะ
มันลงน้ำแล้วไม่เห็นหรอก
ไม่เหยียบผักคุณยายสิ
ปอกระโดด
ไม่เหยียบผักคุณยาย
แม่ไม่ได้เหยียบ
แม่หนูไม่ได้เหยียบ
บรรยากาศยามแมลงสวนคุณยายค่ะ
แม่อย่า แม่หยุดแม่หยุดจับ โอเคแม่หนูหยุด stop สิ
นารินอยู่ stop โอเค
พี่พลอยหยุดจับ
นี่พอยังไม่กลับเลยอ้าวโอ้ยกบ กบทำไมอ้าวโอ้ยกบมันเยอะจังเลย
เอ้ยกบมันเยอะไหน
จอมแจมจอมแจมอยู่นู่น นู่น
จุ้มแจมอยู่นี่ จุ้มแจมอยู่นี่แม่
โอ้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  คลองไส้ไก่คุณยายเลี้ยงปลานิล
ดูสิดูสิอบอบกระโดดตรง
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ระวังหล่นนะเอ้ยระวังหล่น แม่นะมันไปตรงนู้นน่ะ
ก็ช่างมันเถอะ มันไม่อยากมากับเราก็ สวนคุณยายมีแต่ มะละกอมีพืชผักสวนครัวหลายพี่น้องจ๋า มักถั่วมักแตงมักอึมักบวบ
แม่ทำไมมันหล่นอ่ะ
ก็ช่างมันเถอะ อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไรจ๊ะอันนี้คืออะไรจ๊ะ
อันนี้คือลูกกระเจี๊ยบจ้า กระเจี๊ยบม่วง
เจี๊ยบจ้าอย่าเพิ่งแกะนะ
<laughs>
ของยายมันคัน
มันคันมันจับไม่ได้
แม่ดูสิมันเยี่ยว
<laughs> ว้าวมะละกอทำไมดกจังเลย
ดูสิมันเยี่ยวแตก
อ๋อมะละกอคุณยายสิสุกเลยนะ
จุกจุกจุกตีตี
นารินมะละกอคุณยายสุก มะละกอเหลืองแล้ว เหลืองเออเหอเลย มะละกอลูกนี้สุกแล้วค่ะ
ติ๊ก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 
มะละกอลูกนี้สุกแล
ติ๊ก
้ว
ติ๊ก
หน่วยนี้ก็สุกสองหน่วยผู้ได้ในต้นนี้เนาะ เหลืองหมดละสามหน่วยข้างใต้นี่ป้า มื้อนี้คุณยายก็เอาไปเต็มตะกร้ารถ มะละกอคุณยาย ไปดูมะละกออันนี้มะละกอคุณยายนี่ มะละกอเป็นพวงๆเนี่ย
แม่หนูฟ้ากันฝน แม่หนูกล้าไป
มาสิ เออน่ะมันจะเป็นไรระวังเตะไม้มองด้วยตีนน่ะ
แม่ดูสิมันกระโดดไปนู่น มันกระโดดไปตรงไม้นู่นอุ้ยหมากบัว
ดอกบัวไม่ใช่หมากบัว
ดอกบัว
ดูมะละกออันนี้คุณยายดินี่
แม่
มะละกอพวงๆเห็นไหมมะละกออะไรมะละกอก้านยาว
มันจะหล่นน้ำมันจะหล่นในน้ำนะ ไอ้แม่หนูจะทิ้งเลยนะในน้ำหนุน
อาจจะทิ้งทำไมอ่ะ
เอาไว้ตีอะไร เอาไว้ตีอะไร เอาไว้ตี
มะละกอก้านยาวพี่น้องจ๋า
แม่เอาไว้ตีอะไร
เอาไว้ตีหมา
เอาตีหมา
โอ้ หน่วยนี่จนสิจุฮัดขี้ดิน
ข้อขี้ดิน
<laughs>
แม่รู้ใครอ่ะ
สวยมากเลยมะละกอแบบนี้น่ะ
แม่รู้ใครรู้ใคร
มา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 
รู้ใคร
กลับบ้านนะนี่
แม่รู้ใคร
ป้า ลูปู
รู้ปู
บ้องโพ สุกแล้วหน่วยนี้
หาลูกปูสิ หาลูก
ผู้ต้นผูกกระสุกป้ามีแต่ต้นสุกๆหมักหุงมีแต่ต้นสุกๆเลย
แม่มันจะ เป็นวงกลมนะ
ไปไปไป มาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจักน้อย เพราะว่ามื้อนี้ไม่ได้เก็บบรรยากาศเลย เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว
อันนี้ต้นเห็ดละโงกโตแล้ว
เห็ดงอกโตแล้ว
เออต้นเห็ดละโงกโตแล้วนะคะ
เออเจ็บเจ็บเจ็บ
ดูกล้วยร้อยหวีพี่น้องจ้า ผู้ใดเคยเห็นกล้วยร้อยหวี กล้วยร้อยหวีคุณยายจะสุกแล้ว เหลืองเออเฮ้อเลย
ข้าว
จำขี้ดินมับ โห หัวปี ปีอยู่ขี้ดินพวกพี่น้องจ๋า กล้วยร้อยหวี อันนี้คุณยายตัดได้ อันนี้ฮะมันหนัก มันหนัก คุณยายก็เลยตัดให้มันเหลือน้อยเดียว ตัดให้มันตึง กล้วยร้อยหวีคุณยาย ผู้ หลายเครืออยู่ หลายเครืออยู่ กล้วยร้อยหวี ไปหาเก็บติบข้าวเมือก่อนพี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมาย พามาเลาะสวนคุณยาย ต้นนี้ก็สุกแล้วมะละกอ
มาชนะ หนูชนะ มาชนะ
วันนี้ไม่ได้เก็บของช่วยคุณยายเลย
อีแม่ยายิงยาวแล้วกระเป๋ายิงฉุบสิ ยายิงยาวแล้วกระเป๋ายิงฉุบ ไม่ได้ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย